พยายามสั่งกำแพงอยู่นะครับไดโน่บอกให้ขยับมาปิดเสาแรกหน่อยนะครับ การนูเยสยิงยัดเข้าไป น่าจะให้โอกาสดาวินนูเยส เดี่ยวๆเลยครับ อยู่ใกล้บอล หักเลยไหมหรือว่าจะเปิดเราสไตล์นี้ไม่น่าเปิดอยู่แล้วนะครับ นูเยสซัดเลยครับบอลข้ามคาน
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้เป็นช่อง DAKNOY นะครับ ก็จะมาพรีวิว บอลของเมื่อคืนนะครับ บอลคู่กับลิเวอร์พูลคู่กับฟูแล่มนะครับ ก็เมื่อคืนก็ลิเวอร์พูลฟูแล่มเนี่ยก็ จบการแข่งขันไปด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมที่ โดนยิงนำไปก่อนแล้วก็กลับมาได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นชุดที่ว่า คล็อปทำ ทีมขึ้นมาใหม่นะครับ ในเวอร์ชั่นลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เริ่มจากการที่เราขายนักเตะเก่าๆไปนะครับ ซึ่งนักเตะมีความอิ่มตัวทางด้านการเล่นนะครับ ในเกมฟุตบอลนะครับ ก็เราเคยได้แชมป์ นะครับ และก็เคยได้เป็นรองแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็นี่ก็ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบ นะครับ ในพัน ในปี สองพันยี่สิบ ก็ก็ถือว่า เกมนี้ก็สามารถกลับมาได้นะครับ สามารถกลับมาได้ แล้วก็ <coughs> การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า มีความเข้าใจในเกมนะครับ และก็นักเตะแต่ละคนก็เล่นตามแผนของโค้ชนะครับ ก็ในช่วงนั้นที่เราปล่อยนักเตะไปก็มีทั้งมาเน่มาเน่ฟีมิโน่แล้วก็ อืมแล้วก็ฟาบินโญ่นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ว่าเป็น key man นะครับ ความสำเร็จในช่วงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ซึ่ง เหลือซาร่าเป็นตัวยืนอยู่คนเดียวนะครับ เป็นตัวยืนในเกมนี้อยู่คนเดียวนะครับ เหลือซาร่าเป็นตัวยืนอยู่ แล้วก็เราก็สามารถจะทำได้นะครับ ก็ครึ่งหลังก็เหมือนเดิมครับคล็อปก็เปลี่ยนตัวนะครับ เพื่อให้นักเตะที่เล่นจนล้าแล้วเนี่ยกลับมาใหม่นะครับ กลับมาสู้กันใหม่นะครับ ก็ ตัวที่เราลงไปก็เป็น โคดี้กักโปกับดาวินนุนเยสนะครับ แล้วก็ลูกแรกที่เราเสียประตูในครึ่งแรกในครึ่งแรกนะครับ ก็เป็นการเสียประตูของ วิลเลียนนะครับวิลเลียน ฉก จากนักเตะของลิเวอร์พูลไปแล้วก็เข้าไปยิงประตูนะครับแต่ลูกสองเนี่ยเราได้กลับจาก เคอร์ติสโจนนะครับหรือเขาเรียกว่าฉายาเบลลิงแฮม โจนเบลลิงแฮมนะครับ <laughs> ก็ ว่ากันไปนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้ผมว่ามีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นมากนะครับ ก็ทำให้ทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ย พัฒนาขึ้นนะครับกองกลางถึงแม้จะขาด วาตารุเอนโดไปเล่นทีมชาติแล้วก็ เราก็ยังสามารถจะกลับมาได้นะครับ ก็ในเกมนี้ก็เป็นเกม ที่คล็อปแก้เกมได้อย่างถูกต้องนักเตะถูกคนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับถ้าเกิดสปิริตนักเตะจะเห็นได้ว่านักเตะหลายคนที่ลิเวอร์พูลเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ จะมีคุณสมบัติ อย่างน้อยสามอย่างนะครับหนึ่งต้องเป็น นักเตะที่ พร้อมที่จะเข้าใจในรูปเกมของลิเวอร์พูลนะครับ และสองก็ต้องมีนิสัยน่ารักเรียบร้อยนะครับสุภาพนะครับ สามเนี่ย ที่สำคัญก็ ก็คือรักที่จะมาเล่นกับฟุตบอลของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถ้าลิคล็อปเล็งคนไหนเนี่ย ก็ นักเตะถ้าเข้าเกณฑ์ในสามประการนี้นะครับก็จะได้มานะครับถ้านักเตะคนไหนที่ไม่อยากมาเขาก็จะย้ายไปทีมอื่นนะครับ อย่างตัวผู้เล่นอย่าง อย่างเช่น ไรอันกราเฟนแบร์กนะครับมาตอนนี้ก็ยังถือว่านักเตะยังปรับตัวแล้วก็ ทำผลงานได้ยังไม่ดีแต่ว่าผมว่าในอนาคตก็ยัง น่าจะ ได้ได้ผลดีนะครับอย่างเช่นเคอร์ติสโจนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าผลงานดีเยี่ยมเลยครับ ถือว่าผลงานของเคอร์ติสโจนนี่ดีเยี่ยม ครับ เพราะว่าเคอร์ติสโจนเนี่ย ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นตัวหลักได้นะครับในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ถ้าเกิดว่ารักษาตัวดีแล้วก็ไม่เจ็บนะครับ ส่วนดาร์วินนูนเยสเนี่ยกองหน้าเนี่ย อ่าก็ยังไม่คมเหมือนเดิมแต่ว่าพอลงมาปั๊บก็สามารถประสานงานกับโกดี้กักโปแล้วก็ให้เป็นประตู ที่สามนะครับก็ถือว่าการแก้เกมของคล็อปเนี่ยถูกต้องยอดเยี่ยมนะครับ ก็ นักเตะของเราแต่ละคนนะครับ ที่ ลงไปเล่นในเกมนี้นะครับ ก็ต้องชมไอ้เจ้าหนูแบรดลีย์นะครับซึ่งไป ลงไปแทนตำแหน่งของเอ่อ ไปแทนตำแหน่ง ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ซึ่งเล่นได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถ เติมเกมทางขวางขวา แทนเทนได้นะครับตอนแรกก็ครึ่งแรกก็มองมองกันว่าถ้าเราไม่มีเทนนี่จะมีไม่มีคนเปิดบอลยาวนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นๆไปให้ กองหน้าหรือเป็นครอสบอลจากข้างนะครับ แต่สุดท้ายเราก็สามารถจะ ได้โค้ชที่มีมันสมองที่ยอดเยี่ยมนะครับ แก้เกมให้ เราสามารถกลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความ เก๋าเกมของคล็อปเจอร์เกนคล็อปนะครับ เพราะว่าการทำทีมของคล็อปเนี่ยเขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทีมไม่ไหวจริงๆก็ถึงจะเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นตอนที่เอา อาริซองเบเกอร์เข้ามาเอาเฟอร์จิลฟานไดเข้ามาจากการที่เราเสียเคอร์ตินโย คูตินโยไปนะครับให้บาซ่านะครับด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับ เราก็ได้ประโยชน์จากจุดนั้นแล้วก็สามารถจะ เอามาซื้อตัวดีๆได้หลายตัวนะครับ ก็อย่างเช่นอลิซองเบเกอร์นะครับ แล้วก็ ตัว ตัวผู้เล่น เอ่อก็มีหลายตัวครับที่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงทีมได้นะครับ ซึ่ง ผมว่าใน ในฤดูกาลนี้เรามีสิทธิ์จะลุ้นสี่แชมป์นะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่า เราอย่างน้อยๆก็น่าจะได้ถึงประมาณสองแชมป์นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากแชมป์ทั้งหมดนะครับ ดูจากแชมป์แรกก็คือพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ มี ความน่ากลัวของแมนซิตี้ที่จะตามมานะครับแต่เราก็ยังนำเป็นที่หนึ่งนะครับในยูโรป้านะครับ เราก็เป็นตัวเต็งนะครับเป็นตัวเต็ง ก็ ถือว่า น่าจะ ถ้าเกิดว่าคล็อปเอาจริงก็น่าจะทำผลงานได้ถึงแชมป์นะครับ ในลีกครับเนี่ยก็อย่างที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ย ก็ เข้ารอบรองแต่ว่ายังไม่เต็มตัวต้องไปแข่งเลขสองนะครับ ก็ถ้าชนะเลขสองก็อาจจะไปเจอกับ ไม่เชลซีก็มิดเดิลสเบอร์นะครับ ถ้า <laughs> เจอมิดเดิลสเบอร์ก็ หวานแล้วครับ <laughs> ก็ ถ้าเกิดว่า เอฟ เอ ครับ เราก็เข้ารอบไปแล้วนะครับการที่เราผ่านอาร์เซนอลไปเนี่ยถือว่า เราได้เกมเบาขึ้นเลยนะครับ ก็โดยสรุปรวมแล้วก็ถ้าเกิดว่า แฟนลิเวอร์พูลคนไหนที่ คิดว่าตัวเองฝันไปนะครับก็ให้ตื่นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องจริงแล้วนะครับว่าเราสามารถจะ เข้าไปสู่ ความฝันที่ได้สี่แชมป์ในปีนี้ได้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทีมอื่นด้วยนะครับโดยเฉพาะทีมแมนยูนะครับที่ช่วยกันเชียร์ช่วยกัน นั่งดูนอนดูตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับเพื่อจะดูฟอร์มของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ช่วยกันเชียร์ให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ ก็ ในคลิปของวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้พูดได้คุยได้ไลฟ์สดกัน ในเกมฟุตบอลในครั้งต่อๆไปนะครับ ถ้าครบ ห้าสิบ คนเมื่อไหร่ก็ YouTube ก็จะเปิดให้ได้ไลฟ์สดได้นะครับ ผมก็ อยากจะไลฟ์สดนะครับ ในเกมของลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปแล้วก็ช่วยเก็บกดติดตามนะครับ เอฟ ซี ลิเวอร์พูลคนนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไลฟ์สดกัน ในคราวต่อไปนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับในคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มีการสั่งกำแพงอยู่นะครับไดโน่บอกให้ขยับมาปิดเสาแรกหน่อยนะครับ การนูเยสยิงยัดเข้าไป น่าจะให้โอกาสดาร์วินนูเยส เดี่ยวๆเลยครับ อยู่ใกล้บอล หักเลยไหมหรือว่าจะเปิดเราสไตล์ยังไม่น่าเปิดอยู่แล้วนะครับ เยสซัดเลยครับบอลข้ามคาน